เขียนนี่ไม่เขียนก็ตายสิ ตอนนี้อยู่เมืองกาญอยากทำอะไร อยากทำฟ้าเมืองกาญ แล้วอีกหลังจากนั้นอีกไม่ถึงพี่คิดว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะก็หยุดหายใจไป แกรู้ตัวตลอดเวลานะ โอ้ก็คิดถึงอยู่เรื่อยๆแหละคิดเนี่ยมันก็เห็นไปไหนมาไหนเคยไปกับลุงไอ้ตรงนี้ตรงนี้คือลุงเคยทำไอ้นั่นไอ้นี่อะไรต่างๆตลอดเวลานั่นน่ะ
คุณแน่งน้อยอ่ะก็เป็นคู่ชีวิตของคุณอาจินมาแล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงวันหนึ่งคุณอาจินไม่อยู่แล้วมาถึงวันนี้อะครับ หลังจากที่คุณอาจินไม่อยู่แล้วเนี่ย ชีวิตของคุณแน่งน้อยเนี่ย เป็นยังไงบ้าง
เหมือนเดิมคือ <laughs> ไม่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงอะไรก็ เคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ก็เคยอยู่ที่ไหนก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็ แต่อาจจะมีเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ก็ ไปยุ่งกับญาติพี่น้องมากหน่อยเพราะว่าบังเอิญมีพี่สาวที่เป็นโสดแล้วไม่สบายป่วยเราก็ไปดูแลเขามากขึ้นแต่ว่าชีวิตที่บ้าน นี้ก็ยังเป็นอย่างเดิมแล้วก็ อยู่สองแห่งอยู่เมืองกาญแล้วก็อยู่ที่นี่ เหมือนอย่างตอนที่พี่จินยังอยู่ระยะสุดท้ายก็อยู่สองแห่งเนี่ย 7-8 ปีสุดท้ายของแกเนี่ยซึ่งถ้านับถึงตอนนี้ก็10 ปี 11 ปีแล้ว เป็นช่วงเวลาที่อยู่สองแห่ง ไปอยู่เมืองกาญบ้างมาอยู่กรุงเทพบ้าง คือ
ช่วงที่ดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยช่วง ที่บอกว่า7-8 ปีหลังสุดท้ายเนี่ย เราได้ช่วยคุณอาจินในเรื่องงานวรรณกรรมบ้างไหมครับ
เรื่องงานวรรณกรรมไม่ค่อยได้ช่วยเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยคุณอาจินแกเลิกเขียนหนังสือไปแล้วตั้งแต่ปี52นะคะ แต่แกยังคิดว่าแกยังเขียนอยู่ บางทีแกก็ถามขึ้นมาวันนี้ฉันต้องส่งเรื่องที่ไหนบ้าง อย่างเงี้ยนะ บอกว่า ก็เราก็งงเหมือนกันก็บอกว่าอ้าวพี่ยังเขียนหนังสืออยู่เหรอ เขียนนี่ไม่เขียนก็ตายสิ ในทัศนะของแกถ้ามีชีวิตอยู่เนี่ยต้องเขียนหนังสือ แต่แล้วก็ไม่ได้เขียนทีนี้ก็อยากเขียน ก็ถามแกว่าอยากทำอะไรอยากเขียนหนังสือเนี่ย ตอนนี้อยู่เมืองกาญอยากทำอะไร อยากทำฟ้าเมืองกาญ ก็เลยบอกเอาเลยทำเลย อยากจะทำก็ทำเลย ทำเป็นยังไงก็ตามแล้วไม่ว่าจะเขียนเป็นเรื่องหรือว่าจะทำฟ้าเมืองกาญหรือจะทำอะไรก็ตามพี่อยากทำอะไรก็ทำเลยนะทำแล้วเอาส่งที่เรานะยังไม่ต้องไปส่งที่มติชนนะเดี๋ยวเราจะจัดการส่งให้ ก็หากระดาษหาอะไรอะไรให้แกแกก็เขียนของแกไปเรื่อยขยุกขยิกแล้วลายมือไม่เหมือนเดิมแล้วนะอ่านไม่ออกแล้วนะ
ก็ยังทำด้วยความเคยชินใช่ไหมครับ
ด้วยความสนุกฟ้าเมืองกาญเอากระดาษมาแผ่นสองแผ่นแล้วก็ขีดหัวหนังสือตีดำตีเส้นเป็นดัมมี่เหมือนสมัยทำหนังสือเมื่อแรกเริ่มเลยอ่ะ
แล้วแกบอกไหมครับฟ้าเมืองกาญมีอะไรบ้างข้างในที่จะฟัง
ฟ้าเมืองกาญแล้วแกก็เขียนวันที่ที่ออกวันที่พศอะไรเงี้ยแล้วแกก็เขียนไปเรื่อยเปื่อย เขียนประวัติของตัวเองคือไปเขียนเรื่องที่ตัวเองเคยเขียนแล้วนะ
อืม
แต่แกจำไม่ได้หรอกแกก็เขียนไปเรื่อยเปื่อยแต่อ่านไม่ค่อยออกนะพี่ยังอ่านไม่ค่อยออกเลย
อืม
ตัวหนังสือมันผิดอ่ะผิดเพี้ยนไปจากเดิมเยอะ
ช่วงปลายของชีวิตตอนนั้นคุณอาจิน ยังรู้เรื่องใช่ไหมครับหรือว่ามีอาการทางสมองบ้างไหม
แกลืมบ้างแต่ว่าแกสติดีนะความจำแกไม่เคยผิดเพี้ยนเลยนะ ไม่ได้ไม่ใช่ผิดมันผิดเพี้ยนแต่ว่าความจำแก
มีคนมาหาแกแกจำได้ไหม
ใช้ได้ อะไรนะ
มีคนมาหาแกแกจำได้
ได้แกไม่เคยลืมเลยแกไม่เคยลืมแบบลืมจริงๆจังๆนะ อาจจะลืมรายละเอียดของไอ้นู่นไอ้นี่อะไรนั่นธรรมดานะแต่ว่า สติปัญญานี่เหมือนเดิม ไอ้ความจำอะไรเหมือนเดิมหมด คือสติก็ดีจนวินาทีสุดท้ายก็ถือว่าถึงวินาทีสุดท้าย ตอนก่อนที่จะ หยุดหายใจเนี่ยนะ ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงนะ
อืม
แกสั่งกับแม่บ้านยายกบ กบ อยู่กับน้อย
ก็รู้
สั่งย้ำกบอยู่กับน้อยอยู่กับน้อย แล้วก็นอนนิ่งๆเหมือนอย่างที่นอนมาแล้วเป็นวันๆน่ะ แล้วอีกหลังจากนั้นอีกไม่ถึงพี่คิดว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะก็หยุดหายใจไป แกรู้ตัวตลอดเวลานะ
ก็ไม่ได้ทรมานไม่ได้อะไรก็ถือว่าโอเค
ไม่ เพราะว่า ป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนานตั้งรวมกันแล้วทั้งศิริราชทั้งบางไผ่เนี่ย6 เดือน 6 เดือนกว่าๆคือป่วยครั้งแรก ก็ปวดท้อง แล้วเราก็นึกว่ามันเกิดจากลำไส้ที่ทะลุแล้วเคยผ่าตัดทิ้งไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็ เอาเข้าศิริราชตามเดิม แต่ปรากฏว่าไม่ใช่กระเพาะไม่ใช่ลำไส้ มันมีอะไรในตับ ตับมันติดเชื้อ ตับมันบวมมีหนอง แล้วก็เลยปวดท้องพอหมอเขารู้เขาก็ดูดเจาะเข้าไปแล้วก็ดูดหนองออกอะไรออก ทีนี้ การที่เคยเป็นถุงลมโป่งเนี่ย พอเวลาเข้าโรงพยาบาลแล้วมีการผ่าตัดมีการให้ยาสลบ ปอดมันจะทรุด
ก็คือปอดจะทรุดด้วย
ใช่ ปัญหาที่หนองในตับมันไม่ยากเอาออกเสร็จอะไรเสร็จมันก็หายมันก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ตับมันทรุดเอ้ยไม่ใช่ปอดมันทรุดปอดซึ่งมันโดน ยาสลบยาชายาอะไรมันทรุด <coughs> ก็ตามรักษา ปอด แล้วมันก็ดีขึ้นมาจนกระทั่งเหมือนก็จะออกจากบ้านได้เนี่ยเอ้ยออกจากโรงพยาบาล กลับบ้านได้หมอก็ให้เตรียมบ้าน เตรียมบ้านยังไม่ทันเสร็จก็ติดเชื้อ คือการที่ป่วยแล้วอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วแก่แล้วเนี่ย มันติดเชื้อง่ายมากนะ
อืมใช่
คือติดเชื้อหลายหนมากเลยใน6 เดือนเนี่ยพอติดเชื้อก็รักษาเชื้อ
ก็เข้าโรงพยาบาลติดเชื้อก็เข้าโรงพยาบาล
พอติดเชื้อแล้วก็ลงไป ICU รักษาหายก็กลับขึ้นมาในห้องพัก สักพักหนึ่งพอจะดีกลับมาอ่ะละติดเชื้ออีกแล้วหลายหนมากเลย แล้วลงไปทีนึงก็ทรุดโอ้โหมันก็ร่างกายมันก็แย่ลงแย่ลง จนผลสุดท้ายหมอศิริราชเนี่ยอยู่มา3 เดือนแล้ว3 เดือนกว่าๆบอกว่ากลับบ้านได้แล้วเพราะว่ามันรักษาอะไรไม่ได้แล้วไม่ได้รักษาอะไรแล้วก็ได้แต่ ดูแลอะไรไปอย่างเงี้ย โอ้โหตอนนั้นเราก็แย่มากเลยนะ เราจะออกมาอยู่บ้านได้ยังไงในเมื่อสภาพ
อืม
ซึ่งเดี๋ยวก็ติดเชื้อเดี๋ยวก็ ขนาดอยู่โรงพยาบาลอยู่ในห้องนอนพัก เดี๋ยวก็ต้องลงเข้าไอลงไป ICU สักทีแล้วเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเดี๋ยวก็ลงไปสักทีอะไรแบบเนี้ย เจาะคอด้วยนะตอนสุดท้ายอ่ะ
อืม
ต้องเจาะต้องทำความสะอาดต้องเจาะคอต้อง suction
อืม
แต่ละทีก็โอ้โห
ทรมาน
ทรมาน เนี่ยเราจะให้มาดูแลเองอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้ทำไง พอดีพี่ที่ทำบางไผ่ เขาบอกเอาน้อยอย่าเอาไปบ้านเลยเอาไปไว้บางไผ่ดีกว่า
ก็คือเหมือนกับมีคนช่วยดูแลอย่างเงี้ย
ใช่คือเราดูเองอยู่บ้านนี่คิดเชื่อว่าอาทิตย์เดียวก็ต้องกลับเข้าโรงพยาบาลอีกแน่เลย
แล้วเราจะเครียดด้วย
ใช่
แบบนี้
แล้วเขาก็จะแย่แล้วถ้าเราอยู่บ้านแล้วจะไปโรงพยาบาลแต่ละทีเนี่ยนะ ถ้ามันรถติดถ้ามันอะไรอะไรเนี่ยนะหายใจไม่ออกนะโอ้โหมันจะไม่
มันจะลำบากเราด้วย
ทรมาน เผลอๆหยุดหายใจในแท็กซี่อ่ะเราคิดไปถึงขนาดนั้นอ่ะจริงๆด้วย ในที่สุดก็ไปอยู่บางไผ่ อยู่บางไผ่ก็เหมือนกับอยู่ศิริราชเนี่ยในช่วงระยะนั้นน่ะ คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็เข้า ICU สักทีเดี๋ยวก็ดีสักทีอะไรอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยรวมกันแล้ว6 เดือน
ก็ทราบว่าครบ3 ปีกว่าละ19 พฤศจิใช่ไหม17 พฤศจิ
17 พฤศจิกาค่ะ
ก็มาถึงวันนี้ก็3 ปีกว่าๆแล้ว
ค่ะ
ยังคิดถึงอยู่
โอ้ยก็คิดถึงอยู่เรื่อยๆแหละคิดแต่มันก็เห็นไปไหนมาไหนเคยไปกับลุงไอ้ตรงนี้ตรงนี้คือลุงเคยทำไอ้นั่นไอ้นี่อะไรต่างๆตลอดเวลานั่นน่ะ ทีนี้พอมันครบ3 ปีจะครบ3 ปี เราก็นึกว่าเอ๊ะเรารวบรวม คือมันเคยมีคนถามอยู่บ่อยๆว่าเราไปอยู่ที่เมืองกาญเนี่ยไปอยู่กันยังไงอ่ะแล้วทำไมถึงไปอยู่ แล้วอยู่กันแบบไหนอะไรเงี้ย แล้วเราก็เลยนึกว่า เราเขียนเรื่องลุงที่เมืองกาญดีกว่าเพราะว่าไอ้ในชีวประวัติลุงหรืออะไรทั้งหลายที่เคยมีคนเขียนคนรู้อะไรมันจะไม่มีส่วนนั้นไง
อืม
เพราะช่วงสุดท้าย7 ปี 8 ปีที่ลุงยังอยู่ที่นั่นเนี่ย ลุงก็ไม่ได้เขียนหนังสือแล้วไงเพราะฉะนั้นถ้าแกยังเขียนแกก็คงเขียนเล่าอะไรของแกไปเรื่อยๆแต่เนื่องจากแกไม่ได้เขียนแล้วเราก็เลยเขียนเป็นการไว้อะไรเป็นการรำลึกถึงลุงแล้วก็ ให้คนที่อยู่ในกลุ่ม ใกล้ชิดที่เป็นแฟนใน Facebook ของลุงได้อ่าน
อืม ได้อ่านได้
ได้รู้ว่าลุงอยู่ยังไงเป็นการตอบคำถามว่าลุงอยู่ยังไง อะไรอย่างเงี้ย มีชีวิตยังไงที่นั่นก็เลยนึกขึ้นมาแล้วก็เลยเขียนไปเรื่อยๆ
ถือว่าเป็นการสานต่องานวรรณกรรมต่อจากลุงนะครับก็เพราะว่าเล่าเรื่องช่วงที่การช่วงที่ลุงคุณอาจินไม่ได้เขียนละแต่เราเขียนแทน
ก็มันก็ไม่ใช่เราเขียนแทนนะคือไอ้ที่เราเขียนแทนเนี่ยนะเขียนไปแล้วลงในไอ้หนังสือชีวประวัติ
อ่า
ที่ออกมาแล้ว ชื่อว่าอากาศจากจันทร์ผจงจารึกพอลืออันนั้นน่ะเป็นการเขียนแทนลุง
อืม
มันคนละมุมมองนะ
ครับ
แล้ววิถีชีวิตที่เล่าที่อะไรก็คนละเรื่องคนละแง่ แต่อันนี้เขียนแบบเรานี่แหละเขียนเองแต่ว่าเล่าเรื่องลุง แต่ไอตอนเขียนคราวนั้นน่ะเราเขียนเป็นแบบเหมือนลุงเล่าเองเขียนแทนแต่อันนี้เราเขียนของเราเองเลยว่าเรามองลุงยังไงเห็นไอ้ลุงมีชีวิตยังไงทำอะไรคิดอะไรหรือชีวิตวันๆเป็นยังไงซึ่งจริงๆแกไม่ได้มี บทบาทอะไรแล้วคือตอนนั้นก็หลงก็ไม่ได้หลงแต่ก็แก่ทำอะไรไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เขียนไม่ได้ทำอะไรก็ อยู่แบบคนชราคนหนึ่ง ในที่ที่เรา รู้สึกว่ามันเหมาะสำหรับเขาอากาศมันดีเราก็สร้าง พื้นที่ แล้วชีวิตความเป็นอยู่ให้มัน สอดคล้องเหมาะสมกับการใช้ชีวิตของลุงซึ่งตอนหลังแกช่วยตัวเองไม่ได้คือเดิน เดินไปไหนมาไหนถ้าไปไกลๆก็ต้องนั่งรถเข็น แต่ถ้าเดินเองอยู่ในบ้านแกก็เดินได้ด้วย walker ค่อยๆเดินช้าๆแต่ก็ไม่มากนัก เราก็ทำสิ่งที่จะ ช่วยให้แกกระเตื้องขึ้นเราทำถนนเป็นทางเดินเท้า ให้ลุงเดินได้ทุกเช้าทุกเย็น แล้วตอนที่ลุงออกจากโรงพยาบาลเนี่ยลุงเดินเกือบไม่ได้เลยนะ
ครับ
คือคนแก่หรือแม้แต่ไม่แก่ขนาดนั้นก็ตามถ้านอนอยู่บนเตียงโดยที่ไม่เคลื่อนไหวเลย6
ไปไม่ได้
เดือนเนี่ยนะ
กล้ามเนื้อรีบเลย
เดินไม่ได้นะนี่ไอ้น่องตรงเนี้ยนะ
รีบไปเลย
ไม่เหลือเลยนะไม่มีน่องเลยนะแบบ
มันไม่ได้ขยับไม่ได้ออกกำลังกาย
กำมิดเลยนะกำได้เลยนะ กล้ามเนื้อมันหายไปหมดแล้วเดินไม่ได้ ต้องทำกายภาพจะทำอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนออกจากศิริราชแต่มันก็ยังไม่พอต้องกลับไปทำเองที่บ้าน เราก็ทำให้เขามีที่ให้เดินได้อย่าง เหนื่อยเหนื่อยหน่อยแล้วก็ นั่งพักทำที่นะให้นั่งพักทำที่ให้เดิน แล้วก็พาเดินเช้าเย็นแล้วก็ อากาศมันดีไง3 เดือนเท่านั้นแหละเดินได้เลยนะ
อืมก็ถือว่าดี
กลับมาเดินได้เหมือนเดิม เดินโดยใช้ไม้เท้าอะไรนะ
อ่าถือว่ายังช่วยตัวเองได้
ใช่ ลงบันไดเองด้วยนะไม่ยอมให้ช่วยเลยนะ
เราก็กลัว
<laughs> เราก็ให้เขาลงเองแต่เราต้องคอยอยู่ใกล้ๆก็มีคนช่วยดูแลเยอะก็แม่บ้านก็ยายกบเขาก็ดูแลเขาตลอดแล้วก็พี่แล้วก็มีเด็กผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่ช่วยดูแลเวลาต้อง ทำอะไรต่ออะไร ที่ใช้เรี่ยวแรงหน่อยก็3 เดือนเนี่ยลุงฟื้นเดินเลยอ่ะเดินเดินไม้เท้าได้เหมือนเดิมเลย ไม้เท้านะไม่ใช่
ก็เลย
walker ด้วยนะ
ใช้เท้าด้วย
ตอนแรกเดินอย่างนี้เลยไม้เท้าอยู่พอนานเข้านานเข้าก็ ค่อยๆเป็นตอนหลังใช้ walker สี่ขาไม้เท้าไม่ค่อยอยู่
ก็เลยเขียนเล่าเรื่องช่วงนี้ว่า
ก็เลยเล่าเรื่องช่วงนี้ค่ะ
ก็กะว่าจะเล่าสักสองสามตอนหรือว่ายังไง
กะว่าจะเล่าสักอย่างมากน่าจะได้5 ตอน
นะครับ
6 ตอนแล้วก็จะเอาไปลง ในเพจของลุงใน Facebook ของลุงอะเพจ ทำไปทำมา20 ตอนยังไม่จบเลย
แล้วได้เอาไปลงที่ไหนยังไงบ้างไหมครับเผื่อมีคนอยากจะฟัง
ก็เราก็ให้วีรยศลูกศิษย์ลงลุงเขาก็ จะให้เขาเอาไปลงในเพจที่ Facebook ของลุงใช่ไหม
อืม
ยศมัน20 ตอนยศเขาอ่านแล้วเขาก็บอกเขาเสียดาย ถ้าจะไปลงในเฟซอย่างเดียวเอาไปลงมติชนดีกว่า
อ่าก็จะได้
เพราะว่าในมติชนสุดสัปดาห์เนี่ยลุงเคยเขียนอยู่นานมากนานจริงๆแล้วก็ แฟนจริงๆที่เป็น นักอ่านมติชนอะไรมันยังเหลืออยู่เยอะ
อืม
เราก็เลยส่งไปมติชน เขาก็ ลงไป
อ่ะ ตอนนี้ลงไปได้กี่ตอนแล้วครับ
5 หรือ 6
อ่า
อ่ะฮะ
ชื่อ
ก็ อาจินรำลึก
อาจารย์จำเลย
ฮะ
ในมติชนรายสัปดาห์
รายสัปดาห์ฮะแล้วนี่ลงไปได้ก็ลงไปตั้งแต่ไอตอนช่วงครบวัน3 ปี
ครับ
ลุงครบ3 ปี17 พฤศจิกา แต่มติชนสุดสัปดาห์เขาจะออกวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์มันคือ19 พฤศจิกาอันนั้นเป็นตอนที่1แล้วก็ลงมาเรื่อยๆทุกเล่มจนกระทั่งนี่น่าจะ6 ตอนแล้วนะ
แล้ว หกแล้ว หกแล้ว แล้วส่วนงานเขียนอื่นๆที่เป็นงานเขียนของคุณแน่งน้อยครับ มีแผนว่าจะเขียนอะไรหรือยังไงบ้าง
ความจริงไอ้เรื่องที่เมืองกาญเนี่ย แก่งเซียน จริงๆเขียนไว้เองอยู่แล้วนะเขียนเป็นกลอนเป็นอะไรสบายๆแบบ ไม่ต้องเคร่งครัดกับการสัมผัสอะไรต่ออะไรเห็นถึงเรื่องต่างๆต่างๆที่นั่นต้นไม้ใบหญ้าแล้วร่วงอะไรเนี่ยทำไว้สักปึกหนึ่ง30-40 ชิ้นนะมั้ง ลุงเขาบอกทำไมไม่รีบเอาไปลงเอ้ยทำไมไม่รีบไปพิมพ์เป็นเล่ม บอกว่าแหมมัน30-40 ชิ้นเนี่ย มันพิมพ์เป็นเล่มมันก็ได้40 หน้า เอาไว้ก่อนให้มันเยอะๆแล้วถึงจะรวม แล้วเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ แล้วตอนนี้พอเรามาเขียนเรื่องอาจินรำลึกซะก่อนแล้วก็เลยเล่าไป จนจบ20กว่าตอนเนี่ย ทีเนี้ยเราย้อนกลับมาปัดฝุ่นไอ้เล่มชุดไอ้เรื่องชุดไอ้ชุดเดิมที่ลุงบอกทำไมไม่เอาไปพิมพ์ตอนนี้กำลังจะ เอาอันนั้นมาปัดฝุ่นเพิ่มเติมมันยังน้อยไปแล้วก็ รูปเลิฟก็ยังไม่ได้ จัดใส่
ก็มีในอนาคตได้อ่านกันแน่
น่าจะได้แต่ไม่รู้จะสนุกหรือเปล่า
ไม่เป็น
มันเป็นกลอนสั้นๆสั้นๆเขียนไม่ได้เป็นเรื่องร้อยเรียงเป็นเรื่องเป็นราว แต่เป็นเล่าบรรยายถึงไอ้นู่นไอ้นี่ที่นั่นอะไรเงี้ยฮะ
ทีนี้ย้อนกลับมาถามถึงว่า คุณอาจินเนี่ยได้ให้อะไรเราบ้างไหมในเรื่องการเขียนหรือเราไปซึมซับอะไร เรื่องการเขียนจากคุณอาจินมาบ้างไหมครับที่อยากจะเล่าให้ฟัง
คือจะพูดว่าซึมซับอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ตัวหรอกแต่ว่าเราอ่านเรื่องของเขามาตั้งแต่เขาออกพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกนะ
ครับ
ตอนสมัยที่พี่จินพิมพ์พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกไอ้เมืองแร่เมื่อ ที่แกทำ สำนักพิมพ์ของแกเองอะเนี่ยตอนนั้นเราอยู่จุฬาแล้วโตแล้วอ่านหนังสือแล้ว แล้วก็เราก็อ่านในพวกเหล่านั้นอะมาเรื่อยๆช่วงหลังๆก็อ่านมาเรื่อยๆอย่างนั่นอะ บางทีก็ถกเถียงกันบ้าง
อืม ถกเถียงกันในเชิงวันเชิงการเขียน
ใช่บางทีก็ถกเถียงว่าเราว่าอันนี้ดีนะเขาบอกไม่ดีอันนี้ดี
อืม
แล้วบางทีเขาเขียนรูป ตอนเขาไปอยู่บางทีเขาว่างๆเขาไม่มีอะไรทำเขาก็อยากเล่นกีตาร์บอกก็เอากีตาร์ส่งไปที่นี่ เดี๋ยวเขาก็อยากได้หีบเพลงปาก เขาก็เป่าหีบเพลงปากจนคนตื่นกันทั้งบ้านเลย <laughs> เดี๋ยวเขาก็วาดรูปนั่นไง
อ่าอันนี้คือรูปที่เขาว่า
แล้วก็วาดแล้วเขาก็วาดอีกรูปหนึ่ง เขาจะวาดไอ้ศาลาเนี่ยแต่เขาวาดอีกรูปแต่มันไม่ใช่เป็นอันนี้ซึ่งอันนั้นมัน
ศาลานี้ก็คือที่เนินลงมาจากตัวบ้านนะฮะที่มานั่งพัก
ใช่มันอยู่ตรงกลางเลยอ่ะแล้วก็เป็นที่รับแขก
ที่ผมไปแล้วไปกินข้าวตรง อ่า อ่า
แขกไปใครมาไม่มีใครขึ้นบ้านมันนั่งอยู่ตรงศาลาแล้วก็กลับเลยใช่
ก็คือนั่งตรงนี้รถจอดรถปุ๊บก็ขึ้นเลยเออ
<laughs> แล้วลุงก็วาด
จำได้จำได้
แล้วอีกรูปหนึ่งลุงก็วาดศาลาเนี่ยแต่อันนั้นมันไม่จบเป็นอะไรเงี้ยมันดูไงก็ไม่รู้ แล้วแกก็เขียนเอาไว้ ศาลาหรืออะไรเนี่ย อาจินบอกว่าดี น้อยบอกว่าไม่ดี <laughs> แกเขียนลงไปในรูป <laughs> อะไรแบบเนี้ย
ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของชีวิตคู่
แก ก็เขียน เล่นๆอะไรเล็กๆน้อยๆวาดรูปคนวาด มันมีรูปอยู่รูปหนึ่งนะที่แกวาดแล้วเหมือนมากเลยนะ แกดูทีวี แล้วแกวาดเอาดินสอมาเขียน 2-3 เส้นนะเป็นหน้าวิทยวัฒน์
อืม
เหมือนเลยนะอันนั้นนะเหมือนเลยนะ แต่
ไม่มีใครรู้ว่า
แกวาดหลายคนนะแล้วมันไม่เหมือน วิทยวัฒน์อันนั้นนะแกวาดแป๊บเดียวง่ายๆเหมือน
ไม่รู้ว่าแกเป็น จิตรกรด้วยเขียนภาพด้วย
แกเหมือนเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าจะให้วิทยวัฒน์ไปแล้วด้วย
อ๋อ
คือตอนนั้นเจอวรพจน์บ่อยๆวรพจน์ โอเล้งอ่ะวรพจน์มันสนิทกับวิทยวัฒน์ มันก็เอาไปให้วิทยวัฒน์
คุณยศถันเขียนมาบอกว่า เนี่ยหลังจากเนี้ยก็คือ คุณแน่งน้อยอยู่คนเดียวละตอนนี้มีปรารถนาที่จะทำอะไร บ้างไหมสานต่องานหรือเปล่าหรือว่าทำในส่วนของตัวเองหรือว่ายังต้องมีภาระดูแล ทางด้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของพี่สาวอยู่
ใช่ตอนนี้มีภาระครอบครัวอันนี้ค่อนข้างหนัก
อืม
เพราะเขาผ่าตัดสมอง
อืม
ไอ้เรื่องผ่าตัดสมองเนี่ยมันมีปัญหากับทุกคนเลยนะผ่าเสร็จมันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ยุ่งหน่อยแต่ว่าเราก็พอมีเวลาบ้างเราก็ทำไปเล็กๆน้อยๆเก็บสะสมเอาไว้พี่ไม่ใช่คนทำงานเร็วนะ ก็ช้านานๆคิดอะไรได้ทีนึกอะไรทีถึงได้เขียนเอาไว้แล้วก็ มีโอกาสอะไรเมื่อไหร่ค่อยเอามาทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไป
ก็ยังเขียนอยู่ตลอด
ค่ะไม่มากหรอกค่ะ
นะฮะแต่แล้วก็ยังอ่านด้วย
โอ้อ่านนะอ่านอยู่แล้ว
อ่านเป็นนักอ่านนักอ่าน
ฮะ แต่ตอนหลังนี่ไม่ค่อยมีอะไรให้อ่านเลยเนาะ คือไอ้อะไรที่มันถ้าเป็นของเก่าไอ้ที่เราจะอ่านอยากอ่านแล้วก็อ่านไปหมดแล้วไง
อืม
และไอ้ที่งานใหม่ๆออกมามันก็ เราไม่รู้ว่าเราเขาบางอย่างเราก็ไม่ได้นึกสนุกที่เขาเขียน อืม
มันคนละรุ่นกันคนละยุคกันในเชิงกันนะ
อืม แล้วหนังสือที่จะเอามาอ่านเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีแล้วนะ
ไปทำไมครับ
หรือเราอาจจะแก่เราก็ได้นะเราย้อนมาอ่านพุทธศาสนา
อ๋อครับ
เยอะนะ แล้วเราไม่ใช่อ่านเฉพาะพุทธศาสนาบ้านเรานะ อ่านไปพวกนิกายอื่นๆน่ะ
อืม
มันน่าสนใจดีเหมือนกันนะ
มันอยู่ในมุมมองตรงนี้
พวกวัชรยานพวกมหายานน่ะ
วันนี้วันนี้มาคุยในเรื่องของคิดถึงคุณอาจินนะครับ มีอะไรอยากจะบอกสำหรับเด็กรุ่นใหม่ไหมครับที่เขาไม่เคยรู้จัก คุณอาจินมาก่อนอยากบอกเล่าให้ฟังให้เขารู้ว่าคุณอาจินคือใครอะไรยังไง
โอ้ไม่รู้จะบอกว่าไงคุณอาจินคือใครเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าคือใคร แต่คือใครเนี่ยแล้วเป็นยังไงเนี่ยเขาก็ไม่รู้แล้วเขาก็คงอาจจะไม่ได้อยากรู้เท่าไหร่ <laughs> แต่ตัวหนังสือมันบอกนะ
ครับก็คือ
ถ้าเขาอยากรู้คุณอาจินไปอ่านเลยเล่มไหนก็ได้หยิบขึ้นมาเลย จะเป็นเหมืองแร่หรือจะเป็น ไอ้ปรัชญาไส้อะไรพวกเล็กๆเล็กๆอย่างนั้นก็จะบอกตัวตนของเขาเยอะเหมือนกันนะ
มีอะไรเสริมไหม
ปรัชญาไส้ไอ้พวกนั้นนะ
ขอบพระคุณคุณแน่งน้อยมากครับที่รบกวนเวลาเดี๋ยวผมไปตัดต่อ
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวผมจดก่อน